ศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประจำทวีปเอเชีย รายการเอเชียโรดเรซซิ่งแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง ปิดฤดูกาลเรียบร้อยเมื่อสุดสัปดาห์ ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ ท่ามกลางสายฝนที่เทกระหน่ำลงมาอย่างหนัก ซึ่งไฮไลท์ที่ทุกคนจับตาเป็นรุ่นเอเชียซูเปอร์ไบค์ หนึ่งพัน ซีซี บอล สุหทัยแช่มทรัพย์ ดาวบิดจอมเก๋าชาวไทยจากฮิต เอ็น เจ ที Racing ที่ลงแข่งขันด้วยสิทธิ์ wild card พลิกคว้าชัยชนะครองแชมป์ home race ต่อหน้าแฟนชาวไทย มาที่รุ่นซูเปอร์สปอร์ต หกร้อย ซีซี แชมป์ตกเป็นของแอนดี ฟาลิส อิดดีฮา นักบิดอินโดนีเซียจากแอสตาฮอนด้าเรซซิ่งทีม ส่วนโฟกรัตพงศ์วิไลโรจน์นักบิดไทยจากยามาฮ่าไทยแลนด์เรซซิ่งทีม ตามเข้ามาเป็นอันดับที่สอง และนิว กิจพร แก้วสนธิ เข้ามาเป็นอันดับที่สาม ขณะที่แชมป์ในรุ่นเอเชียโปรดักชั่น สองร้อยห้าสิบ ซีซี ตกเป็นของแอนดี มูฮัมหมัด ฟัตลี นักบิดอินโดนีเซียจากโมตุสไนเปอร์ แมนนวลเทคเรซซิ่งทีม ส่วนรุ่นอันเดอร์โบท หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี แชมป์เป็นของ วายู อาร์ จี นักบิดอินโดนีเซียจากวันช็อค ที เค เค อาร์ Racing Team ขณะที่นักบิดไทยคนอื่นๆ อย่างตีอนุภาพชามูล จาก Yamaha Thailand Racing Team จบ race อันดับที่หก ตามด้วยซุป อนุชานาคเจริญศรี จาก Yamaha Ardeni Nectar อนุชา Racing Team อันดับที่แปด ส่วนแชมป์ ภาสวิทย์ทิติวราลักษณ์ จากแอสเตโม เอส ไอ เรซซิ่งวิชโชวะ ตกเป็นอันดับที่สิบ